สวัสดีเพื่อนๆสถาปนิก ทุกคน ผู้ที่ชอบศึกษาพระสมเด็จ ว่าจะว่าเป็นเซียนรุ่นเก่าหรือว่าเซียน มือใหม่ผู้ที่ชอบศึกษาพระสมเด็จ เพื่อ สืบทอดพระพุทธศาสนา ศึกษา พระสมเด็จ ศึกษาไปพร้อมๆกัน เรียนรู้หลายๆด้าน เพื่อมาเป็นองค์ประกอบในการ ศึกษามาเบิ่ง ว่าพระสมเด็จแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัย รูปลักษณ์ลักษณะมวลสาร จะแตกต่างกันส่ำใดเราต้องศึกษาโดยตนเอง สำหรับมื้อนี้อาจารย์ก็มี สมเด็จ สองหน้า สมเด็จสองหน้า มาศึกษา ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆว่า สมเด็จสองหน้ามีจริงอยู่บ่ มีเด้เพื่อนๆสมเด็จสองหน้านี่สมเด็จวัดระฆัง <coughs> แต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อ ก็สิแตกต่างกันไป อืม สองหน้า มีหลายสีคือกันล่ะ แต่ว่าอาจารย์มี สีเดียว มีองค์เดียวนี่ล่ะ พาเพื่อนๆมาศึกษา เบิ่ง เราก็เบิ่งด้วยตาเปล่าก็บ่ปานใดดอก ศึกษา ใส่กล้อง เห็นพิมพ์สองหน้า ก็ว่ามันหายากก็เลย พ้อมาก็ ถึงจะเป็นองค์ที่บ่งาม บ่ทันได้ผ่านการตรวจสอบ ด้วยกล้องพันเอก เอามาลงให้เพื่อนๆเบิ่ง ก่อน ส่องเบิ่งกล้อง หกสิบเอ็ก แล้วก็ว่า น่าจะเป็นวัดระฆัง ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนำ เพื่อผู้อยากเก็บศึกษาสะสม นี้คือสมเด็จสองหน้า มวลสารก็มีครบหมด มันหายากก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกัน นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆพ้อก็เก็บไว้ศึกษา อืม เก็บสะสม สมเด็จสองหน้า คนบ่ใส่กรอบไว้มันได้แตก อาจารย์ได้มานำเซียนพระคือกันเพิ่นไปเหมามา ก็เลยว่าโอ้สมเด็จสองหน้านี่บ่คันมีเอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษานำกันมันก็น่าวะ เพราะว่าเจ้าของก็อยากได้อยู่ ก็เลยพอดีไปพ้อเพิ่นก็เลยบูชานำเพิ่นมา เพื่อมาศึกษา นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งถ้าเพื่อนๆพ้อก็เก็บสะสมได้ สมเด็จสองหน้านี่มีกิ่งเด้ สมเด็จวัดระฆัง ก็มีมวลสารครบคือกันล่ะ แต่ว่าเป็นสองด้าน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ผู้ที่ชอบศึกษาพระสมเด็จ สมเด็จสองหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะสั้นๆ